มหารัตนกูฏสูตร ตอนที่ สิบสี่ การพบกันของสองมหาปราชญ์ เจริญพร ญาติโยมผู้ร่วมจาริกในธรรม เมื่อพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ได้น้อมรับพระพุทธบัญชาที่จะไปเยี่ยมไข้ท่านวิมลเกียรติแล้ว เหล่าพระอรหันต์นับพัน เหล่าพระมหาโพธิสัตว์นับหมื่น พร้อมด้วยทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลาย ต่างตระหนักดีว่า นี่มิใช่การเดินทางธรรมดา นี่คือการโคจรมาพบกันของดวงตะวันแห่งปัญญาทั้งสองดวง เป็นการประลองแห่งธรรมที่จะบังเกิดขึ้นได้ยากยิ่งในกาลสมัย ด้วยเหตุนี้ มหาสมาคมทั้งปวง จึงได้ติดตามพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ เดินทางมุ่งหน้าสู่กรุงเวสาลี เพื่อร่วมสดับรับฟังธรรมสากัจฉาอันยิ่งใหญ่นี้ เมื่อคณะเดินทางได้มาถึงคฤหาสน์ของท่านวิมลเกียรติ ก็ได้พบกับความมหัศจรรย์ คฤหาสน์อันใหญ่โตนั้นกลับว่างเปล่าอย่างน่าประหลาด ภายในห้องโถงอันกว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งสามารถจุคนได้นับหมื่นนับแสน กลับปราศจากซึ่งเครื่องเรือนหรือข้าทาสบริวารใดๆ มีเพียงเตียงหลังหนึ่ง ตั้งอยู่กลางห้อง และบนเตียงนั้น มีท่านวิมลเกียรตินอนอยู่เพียงลำพัง ท่านพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ จึงได้นำพามหาสมาคมเข้าไปในห้องนั้น และด้วยอำนาจอภินิหารของท่านวิมลเกียรติ ห้องที่ดูว่างเปล่านั้น ก็สามารถรองรับมหาสมาคมทั้งหมดได้อย่างสบาย โดยไม่มีผู้ใดรู้สึกเบียดเสียดเลย พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ได้เริ่มต้นการสนทนาด้วยคำทักทายอันเป็นธรรม ท่านอุบาสก ท่านป่วยเป็นอะไร เหตุแห่งความเจ็บป่วยของท่านมาจากที่ใด มันจะดำรงอยู่นานเท่าใด และจะดับไปได้อย่างไร ท่านวิมลเกียรติได้ตอบด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่ทรงพลัง ท่านผู้เจริญ ความเจ็บป่วยของข้าพเจ้านั้น เกิดขึ้นเพราะความโง่เขลาและความยึดมั่นถือมั่น มันเกิดขึ้นเพราะสรรพสัตว์ทั้งปวงกำลังเจ็บป่วย ตราบใดที่สรรพสัตว์ทั้งหลายยังคงป่วยด้วยโรคแห่งกิเลส ข้าพเจ้าก็จะยังคงป่วยอยู่เช่นนี้ หากสรรพสัตว์ทั้งปวงหายจากความเจ็บป่วยแล้ว ความเจ็บป่วยของข้าพเจ้าก็จะหายไปด้วย เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เพราะพระโพธิสัตว์นั้นได้เข้าสู่สังสารวัฏเพื่อโปรดสรรพสัตว์ ชีวิตและความตายคือสังสารวัฏ ตราบใดที่ยังอยู่ในสังสารวัฏก็ย่อมมีความเจ็บป่วย แต่พระโพธิสัตว์นั้นป่วยแต่เพียงกาย ส่วนจิตนั้นมิได้ป่วยตามไปด้วย ท่านพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ จึงได้ถามต่อไปว่า ท่านอุบาสก ห้องของท่านเหตุไฉนจึงว่างเปล่า และเหตุใดท่านจึงไม่มีผู้ใดคอยดูแลปรนนิบัติ ท่านวิมลเกียรติจึงตอบว่า ท่านผู้เจริญ พระพุทธเกษตรของพระพุทธเจ้าท่านปวง ก็ว่างเปล่าเช่นนี้มิใช่หรือ ความว่างในที่นี้มิได้หมายถึงความไม่มีสิ่งใด หากแต่หมายถึงความว่างจากตัวตนและแก่นสารที่แท้จริง ร่างกายของข้าพเจ้านี้ก็เปรียบประดุจห้องอันว่างเปล่า มันเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยและจะต้องสลายไป พระวรกายขององค์พระตถาคตเจ้าก็เช่นกัน ท่านมีพระวรกายอันเป็นธรรมกายซึ่งว่างเปล่า การป่วยของข้าพเจ้านี้ก็ว่างเปล่า มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว หาใช่ตัวตนที่แท้จริงไม่ สรรพสัตว์ทั้งปวงที่มาเยี่ยมข้าพเจ้านี้ก็ว่างเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีสภาวะดุจภาพมายา เมื่อทุกสิ่งว่างเปล่าเช่นนี้ แล้วจะหาผู้ดูแลปรนนิบัติที่แท้จริง มาจากที่ใดได้เล่า เมื่อมหาสมาคมได้ฟังดังนั้น ก็บังเกิดความเข้าใจในสัจธรรมแห่งสุญญตาอย่างลึกซึ้ง พระมัญชุศรีโพธิสัตว์จึงได้ทูลถามคำถามอันเป็นหัวใจต่อไปว่า ข้าแต่ท่านอุบาสก หากพระโพธิสัตว์บังเกิดความเจ็บป่วยขึ้นมา ท่านควรจะวางจิตและปฏิบัติตนเช่นไร ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรม จะได้สดับรับฟังคำตอบของท่านวิมลเกียรติ ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยถึงหนทางการปฏิบัติวิปัสสนาขั้นสูงสุด คือการเปลี่ยนความเจ็บป่วยและความทุกข์ทางกาย ให้กลายเป็นยานพาหนะที่นำไปสู่การตื่นรู้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร